วันนี้ก็จะมาเปิดกาชาตู้ rate นะครับ เป็นครั้งแรกใช่คุณฟังไม่ผิดนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นเกมมานะครับ ก็คือประมาณ ห้า วัน หก วันเนี่ย ยังไม่ได้กดตู้ rate นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแทโอ หรือว่าพยัคฆ์เมฆาแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ก็เพื่อที่ว่าจะสะสมเพชรให้เพียงพอนะครับในการการันตี เพราะว่ามันมีโอกาสหลุด rate ด้วย ในครั้งแรก ร้อยเนี่ยจะมีโอกาสในการหลุด rate ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่ถ้าเกิดไปถึง สองร้อย ครั้งได้ก็คือจะสามารถการันตีตัวในตู้ได้นะ แล้วก็ที่ผมทำไมผมเลือกเป็นพยัคฆ์เมฆามันมีสาเหตุนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำตามนะครับ เพราะว่าเจ้าแทโอในระยะยาวๆมันจะเก่งกว่ามากนะครับ ก็คือในแง่ของ damage เป็น damage หมู่ทั้งสนาม ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับในท่านี้ แล้วก็บวกอัตรา critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งสองท่าเลยนะ มีอัตรา critical พื้นฐานให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดสามารถทำที่เป็นขั้นดาวฟ้าได้ ก็คือการข้ามขีดจำกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้น ซี สอง นะ หรือผมเรียกว่าดาวฟ้า สอง แล้วกันนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยที่ปกติมันจะเป็นการต้าน damage นะครับทั้งหมด สามฮิตแล้วก็อมตะคืนชีพได้เนี่ย ก็จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มเติมคือพอคืนชีพขึ้นมาจะ reset cooldown skill ทั้ง สองท่าทำให้สามารถใช้ skill ได้ต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในโหมด พี วี พี จะเก่งมากๆ และเมื่อสามารถทำขั้นที่เป็น หก ดาวฟ้าได้นะครับ ตัวทั้งสอง skill เนี่ยจะมีความสามารถเพิ่มเติมก็คือ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้ตัวนี้สามารถทำของได้ง่ายก็คือไปทำแค่พวกอัตราจุดอ่อนนะครับ หรือไม่ก็ damage critical เพิ่มเติม ส่วนในกรณีที่ดวงซวยจริงๆนะครับ ได้แค่ ซี ศูนย์ เนี่ย ไอตัวเนี้ยทั้งสอง skill ก็ยังมีอัตรา critical พื้นฐานอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าคุณทำเซต critical นะครับ แค่ให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็คีร้อยแล้ว โดยเฉลี่ย damage ทั้งสนามของเจ้าไทโอนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ในท่านี้ แล้วก็อีกท่านึงจะเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คูณสองก็ หนึ่งร้อยสิบ เท่ากันนะ แล้วก็ถ้าตัวที่เป็นกรงเล็บวายุทมิฬเนี่ยสามารถทะลุทะลวงได้นะครับ ก็คือจัดการพวกที่ต้าน damage ได้ เพราะฉะนั้นตู้แรกที่ควรกดสำหรับผู้เล่นทุกคนก็ควรจะต้องเป็นแทโอนะครับ แต่ของผมจะคิดต่างนะครับ ก็คือต้องการจะใช้พยัคฆ์เมฆา ซึ่งจะบอกว่าพยัคฆ์เมฆาถ้าเกิดในแง่ของการดันด่านจริงๆนะครับ damage จะสูงกว่าในท่านี้นะครับ ยุคคันตวาที่ถ้าเกิดเงื่อนไขปกติจะโจมตีแค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งสนาม แต่ว่าจะเพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดศัตรูเลือดมากกว่าครึ่งหนึ่ง ก็คือใช้ตีตัวเลือดเต็ม นอกจากนั้นจะมี debuff พิเศษในการลดความเสียหายนะครับทำให้ศัตรูตีเราเบาลงด้วย สาม turn ส่วนอีกท่าหนึ่งจะเป็นด้านตรงข้ามนะครับ ท่านี้พยัคฆ์วายุนะ ไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดศัตรูเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ปกติตี เก้าสิบห้า แต่จะเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์แถมเป็น damage ทะลุทะลวงนะครับ แบบเดียวกับเจ้าแทโอ ในการสังหารพวกที่มีความสามารถในการต้าน damage ได้ เมื่อเฉลี่ยรวมกันแล้วนะครับ ใช้ท่านี้ในการเปิดพวกที่เลือดเยอะ แล้วก็ใช้ท่านี้ในการปิดพวกที่เลือดน้อย damage โดยรวมก็จะมากกว่า แต่ว่าจะมีการ combo การใช้งานค่อนข้างยากกว่าแทโอ แล้วก็ไม่มีเรื่องของอัตรา critical พื้นฐานให้นะครับทำให้บิวของที่เป็นอัตราคริต้องใช้เยอะกว่า อย่างไรก็ตามก็จะมี passive ในการ boost damage pure ๆนะครับที่เพิ่มขึ้นไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดสามารถสังหารศัตรูได้จะ heal ตัวเองที่ สิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนของการข้ามขีดจำกัดดาวฟ้านะครับ ก็จะมีที่ดาวฟ้า สอง นะครับ ตัวที่เป็น skill passive เนี่ยจะเพิ่มความสามารถเพิ่มเติมอีกก็คือ สามารถคุ้มกันความเสียหายได้ อันเนี้ยจะต่างกับไทโอ ไทโอมันจะเป็น สาม พิษ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น สอง turn แล้วถ้าไปถึงขั้น หก ดาวฟ้าได้นะครับไอตัวความสามารถ passive ก็จะเพิ่มขึ้นอีกอย่างก็คือ เพิ่มปริมาณความเสียหายกายภาพขึ้นอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม turn นะครับทำให้ damage pure ตัวนี้ถือว่าสูงกว่าแทโอในการลุยด่าน อย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นตัวที่ต้องใช้ดาวเยอะนะครับทางการที่จะต้าน damage ได้ แล้วก็การเพิ่ม damage เนี่ยก็คือจำเป็นจะต้องทำ ซี สอง กับ ซี หก จะต่างกับไทโอที่ ซี ศูนย์ ก็เก่งเลยทันที แต่ตามสไตล์ผมนะครับก็คือไม่ค่อยเล่นตามกระแสเท่าไหร่นะ จะเล่นเน้นอินดี้นิดนึงอ่ะคือจะทดลองทุกตัวนะครับว่าอยากรู้ว่าพยัคฆ์เมคาสามารถแบกนะครับตัวที่เป็นดันด่านได้ถึงไหน แน่นอนว่าในโหมดพวกโหมดอื่นนะครับอย่าง พี วี พี เนี่ยก็จะไม่เด่นเท่า ส่วนอีกตู้หนึ่งอย่างมีโค้ชที่คนไม่ค่อยพูดถึงกันนะครับจริงๆว่าไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะ แต่ว่าพูดได้ว่าสำหรับตัวเวทตอนนี้ถือว่ายังใช้ยากเพราะว่าทีมยังไม่ครบจำเป็นจะต้องมีพวกจอห์นฮีกับเมลคีซึ่งจะมีโคนะครับพอจะพูดได้ว่ามันคือตัว debuff นะครับสายเวทเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีสามเป้าหมาย แปะ debuff นะครับคล้ายๆกับของ เอสแล้วก็ราเชลนะครับเพียงแต่ว่าจะเพิ่มของด้านเวทแทน อีกท่าหนึ่งก็จะเป็นการโจมตีหมู่นะครับมีความสามารถในการลด turn buff เหมือนท่าเดียวของเจ้าเอส แล้วก็ passive จะเป็นการเพิ่มความเสียหายโจมตีจุดอ่อนนะครับไอตัวนี้คือความเสียหายนะ แต่ถ้าเกิดเป็นอัตราโจมตีจุดอ่อนจะเป็นราเชล เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดมีทั้งตัวเพิ่มอัตราแล้วก็เพิ่ม damage มันก็ดีเพียงแต่ว่ามันเป็นคนละสายไงไอตัวนี้เวทราเชลมันเป็นกายภาพ แล้วมีความสามารถในการเพิ่มดูดเลือดให้กับทีมนะ เวลา skill ทำงาน สอง ครั้งก็คือต้องใช้ skill สอง skill ก่อน เพราะฉะนั้นมีโค้ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ยากในช่วงแรกนะครับ ก็คือไม่ค่อยแนะนำให้กด ถ้าจะกดก็แทโออันดับหนึ่งแล้วก็อันเนี้ยผมใส่อินดี้ก็จะเป็นพยัคฆ์เมคา ที่ผมเลือกกดพยัคฆ์เมคามีเหตุผลรองรับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เรื่องของตัวที่เป็นกิจกรรมตัวนี้นะ ก็คือปั้นของเจ้าพยัคฆ์เมคาแล้วก็เจ้ามิโฮนะครับ ซึ่งมิโฮเนี่ยสามารถได้รับฟรีอยู่แล้ว จากกิจกรรมเนื้อเรื่องตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือถ้าคุณเล่นตัวที่เป็นเนื้อเรื่องในส่วน A แล้วนะครับ คุณสามารถแลกของได้หมดลา ซึ่งก็จะมีตัวฟรีที่เป็นมิโฮให้หนึ่งตัว แล้วถ้าเกิดได้ตัวละครทางพยัคฆ์เมคาแล้วก็มิโฮมาแล้วนะครับ คุณสามารถปั้นขึ้นไปนะ ก็ส่วนใหญ่ช่วงแรกจะเป็นแค่ทรัพยากรทั่วไปนะ อย่างพวกหินธาตุแล้วก็ตัวใบเรียกนะครับ ตัวสามดาวมากินเนี่ย ก็คือแค่ได้รับตัวละคร แล้วก็เอาไปตั้งที่ฐานนะครับ แล้วก็กดคุยกับมันรวมไปถึงวิวัฒนาการนะครับ เป็น ห้า ดาว หก ดาวจะได้หินธาตุแล้วก็ทองตามลำดับนะครับ ไอตัวที่ผมคิดว่าคุ้มจริงๆจะเป็นตรงนี้นะ ก็คืออัพขึ้น หก ดาวบวก ห้า จะได้ตัวตัวพิกอัพสองใบ แล้วก็ตัวที่เป็นอัปเกรดขั้นสูงสุดนะครับ หนึ่งครั้งกับ สอง ครั้งเนี่ย มันก็คือการเจาะรู ก็คือตรงนี้นะครับ ขั้นตอนจะเป็นการเอาตัวละครที่เป็น หก ดาวนะครับ หรือไม่ก็ตัวละครแจกที่เป็นตัวเลอานะครับ มาใช้ในการกินเพื่อเพิ่มช่องนะครับ วัตถุอุปกรณ์ ทั้งตัวที่เป็นอาวุธแล้วก็ชุด ซึ่งก่อนจะหมดระยะเวลากิจกรรมอีกประมาณ แปด วันนะครับ ผมก็ตั้งใจจะทำเจาะรูนะครับ ทั้งสองช่องของทั้งสองตัวละคร ไม่ว่าจะใช้หรือไม่ก็ตาม ซึ่งจะทำให้ได้รับตั๋วทั้งสิ้นนะครับ ต่อหนึ่งตัวละครเนี่ยเท่ากับ สิบ ใบ เหมือนกับได้เพชรฟรีๆอีก หนึ่งพัน ซึ่งการไปถึงขั้นนี้ได้นะครับ ก็คือใช้แค่ทรัพยากรในเกมนะ อืม แล้วถ้าเกิดคนดวงดีนะครับ สามารถกดตัวละครนะครับ อย่างเจ้าพยัคฆ์เมคานะ มาได้ที่ขั้น ซี หนึ่ง หรือว่า ซี สอง นะครับ ก็จะได้เพิ่มอีกเป็นตั๋วอีก สิบ ใบ แล้วก็ตัวที่เป็น up skill นะครับ เฉพาะของตัวละครสีทอง สองขั้นสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของดวงนะ ส่วนมิโฮนี่ผมคิดว่าตัดไปได้เลยนะ เพราะว่าหลายๆคนก็คงไม่ได้กดมา ก็พูดถึงสาเหตุทั้งหมดไปแล้วนะครับ ว่าทำไมผมถึงมากดเจ้าพยัคฆ์เมคานะ แล้วก็ผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นตั๋วตั้งแต่ช่วงแรกที่แจกมานะครับ แล้วก็แลกในร้านของมิโคก็จะเป็น ยี่สิบใบ บวกกับตัวเพชรนะครับ หมื่นแปดพัน ก็จะเป็น สองหมื่น การันตี สองร้อย ได้พอดี ก็หวังว่าดวงจะไม่แย่จนเกินไปนะครับสำหรับวันนี้ ก็ถ้าเกิดได้ตั้งแต่ร้อยตัวแรกนะครับ ผมก็จะหยุดเลยนะ เก็บไว้สำหรับตู้ต่อๆไปนะครับ เพราะไม่รู้ว่าตู้ถัดๆไปจะเป็นตู้อะไรนะ ก็ต้องมาลุ้นกัน ว่าแล้วก็ลุยกันเลย
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
ถ้าแสงไม่มาแบบนี้ก็คือสีดาวทั่วไปเนาะ ตัวพื้นม่วง ได้เฟิงเยี่ยน ไปต่ออีกสิบใบเกลือไปแล้วสองนะครับ ได้โคอี้ ต่อไปจะเป็นการใช้เพชรแล้วนะครับ ทีละ หนึ่งพัน
ขอให้ฝันเป็นจริง
ยังไม่ได้นะครับ ออกยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าได้ตัวพื้นม่วงทั้งหมดสามตัวก็โอเคอ่ะสี่รอบนะครับ ยังไม่ออก ก็ตามที่เห็นนั่นแหละ ทำไมต้องเตรียมให้พอดีการันตีนะครับ เพราะว่าดวงของผมมันเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวข้ามคัตซีนกันบ้างนะครับ ทีเดียวไปเลย ไม่ต้องลุ้นอะไรมากมาย เพราะเราตั้งใจไปที่ตัวที่เป็นการันตีอยู่แล้ว ซึ่งผมเล่นมากี่เกมนะครับ ไม่เคยดวงดีได้ก่อนหรอก อ่า พอพูดถึงว่าดวงไม่ดีก็มีให้ลุ้นนะครับ ถ้าออกมาอย่างนี้ก็ต้องลุ้นก่อนนะครับ ว่าจะหลุดเรทหรือเปล่า
หลงเสน่ห์จิ้งจอกเข้าแล้วสิท่า
อันนี้ก็พวกตัวพื้นม่วงทั่วไปนะ โอเค มาลุ้นกันนะครับ ได้ไหม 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 เอ๊ะ หัวแปลกๆ เหมือนจะไม่ใช่นะ
ตั้งสติให้ดี ตามหลังฉันมาอย่าให้คลาด จงใหญ่ขึ้น
นั่นแหละ ว่าแล้วเรียบร้อย หลุดเรทไปหนึ่ง
เฮีย
รอบแรกหลุดเรทไปแล้วนะครับ มันก็จะนับมาที่หนึ่งร้อยพอดีนะ เพราะว่าจริงๆรู้สึกว่าจะใช้ไม่ถึงใช่ไหม อืม ก็คือถ้าเกิด ถ้าเกิดมันได้ตัวแรกปุ๊บมันจะทำเกรดเป็นร้อยให้เลยเนาะ อันนี้ก็เพิ่งรู้เพราะว่าเป็นการกดครั้งแรก ต่อไปนะก็จะมีโอกาสในการถ้าเกิดได้สีทองคราวนี้ ไม่ว่าจะก่อนหน้านะครับ หรือว่าสองร้อยพอดีก็จะไม่หลุดเรทละ เพราะงั้นไปต่อนะครับ ก็หวังว่าให้เหลือเพชรไว้หน่อย
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
จะได้ไปใช้กับตัวอื่นต่อตู้ต่อไป โอ้ฟ้าล้วนนี่คือแบบ อาการหนัก เห็นไหมมาเล่นเอาสุดจริงๆนะเนี่ยเพราะงั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าเกิดร้อยครั้งสองร้อยครั้งแล้วมันการันตีอะเรื่องปกติของเกมนี้มากๆเกมสไตล์เขาเรียกอะไรนะกาชาเนี่ย นี่กว่าจะได้ทักตัวมาแบกนี่ไม่คาดหวังอะ <laughs> แค่จะทำ ซี ศูนย์ ซี ศูนย์ นี่คือการันตีอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ที่คิดว่าจะทำ ซี สอง นี่คือตัดทิ้งไปได้เลย สำหรับสายฟรีนะ ดวงมันก็ประมาณนี้แหละเห็นไหมเล่นเอาสุดอะ อย่าหวังอะไรเยอะ <laughs> สองร้อยการันตีเป๊ะๆเลย เรียบร้อยแล้วยังไงก็ได้แล้ว ไม่ต้องดูได้อยู่แล้ว
ดูให้เต็มตา แสงแห่งสยาม ย่า เฮ้ยฮึบฮ่า ย่า ย่า ปิดฉาก ความชั่วร้ายไม่สมควรแก่การอภัย
ก็ถือว่ายังดีนะครับที่ได้ร้อยการันตีแรกถือว่าเร็วนะทำให้ประหยัดไป สี่พัน เพชรนะครับก็เดี๋ยวเอาตัวพยัคฆ์เมฆาไปปั้นนะครับแล้วก็ดันด่านให้เยอะๆก็จะได้ไปฟาร์มรูบี้นะครับมาเก็บต่อว่าเดี๋ยวตัวต่อไปก็มาดูกันนะครับอาจจะเป็นตู้ถัดไปนะเดี๋ยวจะมี วิเคราะห์กันอีกทีนะครับว่าตู้ถัดไปเป็นใครเก่งแค่ไหนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ